สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ 097-019-5618 แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาพบกับ มีดควานช้างในตำนาน ที่หายากสุดๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่ มีดควานช้างใบขนาด 9 นิ้ว มีดวาระปกติวัดสร้างเองออกปี 61 ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น มีดใบขนาด 9 นิ้ว ยาวรวมประมาณ 16 นิ้ว ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังมากๆเลยนะครับ ลายตอกของช่างธนัชชัย นะครับถือว่านิยมมากๆนะครับมีเอกลักษณ์ สวยงามอ่อนช้อย แล้วก็เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมมานานแล้วนะครับ ตอกโค้ดพัด97ซึ่งเป็นโค้ดประจำปี 61 ถือว่าเป็นโค้ดปราบเซียนเลยนะครับ ใครที่อยากจะได้ ไปศึกษาโค้ดแท้เพื่อเป็นวัคซีนป้องกันก็ต้องเล่มนี้เลยนะครับ เล่มนี้นี่เป็นด้ามกระดูกฝักไม้นะครับซึ่งปกติ9นิ้วเนี่ยด้ามไม้ฝักไม้ก็ถือว่าหายากแล้วนะครับเพราะว่าสร้างน้อย แต่ถ้าเป็นด้ามกระดูกฝักไม้เนี่ยอันนี้ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่เลยนะครับ พิเศษนะครับฝักเนี่ยเป็นฝักไม้สลา หลังเก่า อายุเกือบ100 ปีนะครับแล้วก็ยังมีรอยจานที่ฝักทั้งสองด้านด้วยนะครับ ลายมือหลวงพ่อแท้ๆเลยนะครับ ไม้ที่มีร่องรอยการใช้ นะครับเพราะเป็นไม้สลาจริงๆนะครับก็จะมีความเข้มขลังมากๆนะครับดีนอกดีในนะครับ มวลสารที่บรรจุอยู่ในกันมีดนี่ก็รู้กันอยู่นะครับ หลวงพ่อท่านควบคุมการบรรจุมวลสารเองนะครับ มวลสารที่ท่านเก็บสะสมมาตั้งแต่สมัยอยู่วัดสาทะเลนะครับก็ได้รวบรวมมาใช้ในมีดยุคต้นๆของท่านนะครับ หลวงพ่อท่านปลุกเสก ให้อย่างยาวนานนะครับมีดยุคต้นๆนะครับ ท่านทำวัดเช้าเย็นนะครับก็จะเสกบรรจุพลัง พุทธคุณเข้าไป เรียกได้ว่าเป็นของดีของสุดยอดนะครับสำหรับมีดยุคเก่าแบบนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยแทบจะนับเล่มได้เลยนะครับใครที่มีครอบครองดังนั้นเนี่ยไม่ได้หากันได้ง่ายนะครับลองหาดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ทักสอบถามมาได้นะครับ อีกรายการก็จะเป็นมีด ควานช้างในตำนาน นะครับที่หายากแล้วก็มีราคาสูงมากๆครับนั่นคือ รุ่น สร้างหอฉันไตรมาสปี 59 เทจนี้ก็จะเป็นมีดวาระพิเศษ วัดสร้างเองที่ต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขอย่างเป็นทางการเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ศักดิ์ศรีมีดวาระพิเศษรุ่นแรก นะครับใบขนาด9นิ้ว ยาวรวมประมาณ16นิ้ว ต่อกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังมากๆเลยนะครับ ลายต่อไปนี้นะครับ เหล็กตีร้อนหมื่นค้อนยุคเก่าๆยุคต้นๆนะครับ เหล็กนี่ก็เป็นเหล็กคุณภาพดีนะครับ ลายต่อก็ถือว่าอ่อนช้อยงดงาม นะครับ ตอกหมายเลข38ที่ด้ามนะครับแล้วก็โค้ดพัดนะครับ น่าจะเป็นรุ่นเดียวนะครับที่ ตอกโค้ดแล้วก็หมายเลขที่ด้ามนะครับแล้วก็เป็นหมายเลขอาราบิกนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้เสาศาลาหลวงพ่อเดิม2466วัดหนองหลวงนะครับ มวลสารก็จะอุดอยู่ในกันมีดแล้วก็ที่ด้ามมีดแบบนี้เลยนะครับ9 นิ้วแบบนี้เนี่ยสร้างน้อยนะครับเพียงแค่40เล่มในโลกเท่านั้นเลยนะครับ มีดสร้างหอฉันไตรมาสปี59เนี่ยเป็นมีดที่อยู่ในดวงใจของนักสะสมเนี่ยหลายๆท่านเลยรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับ ผมนี่จะชื่นชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษนะครับเนื่องจากมีประสบการณ์ในเรื่องของการอธิษฐาน นะครับแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภเงินทอง นะครับ รุ่นนี้จะสร้างในการทั้งหมด4ขนาดนะครับก็คือ 2.5 นิ้ว 350 เล่ม 5 นิ้ว 350 เล่ม 7 นิ้ว 200 เล่มแล้วก็ 9 นิ้วแบบนี้นะครับเพียงแค่ 40 เล่มในโลกเท่านั้นเลยนะครับ มวลสารที่ใช้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับใครที่สนใจนะครับข้อมูลเนี่ยทักสอบถามมาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ย นี่ก็ลองทักมาสอบถามต่อรองราคากันได้เลย นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น เหรียญเจ้าสัว หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน บอยท่าพระจันทร์จัดสร้างนะครับ เห็นอย่างนี้ก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวที่คุณบอยท่าพระจันทร์ จัดสร้างให้กับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ออกแบบได้อย่างสวยงามเข้มขลังมากๆเลยนะครับ ที่อย่างนี้ก็จะเป็น เหรียญ นำเลิกนะครับ เนื้อทองระฆังซาตินลงยานะครับ เหรียญนี้ก็จะมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญแรกนะครับที่ได้จับได้สัมผัสนะครับ เหรียญนำเลิกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเก็บกันหมดนะครับ เป็นเนื้อทองระฆังซาตินลงยา เลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีนะครับอันนี้เป็นเหรียญส่วนตัวนะครับ เป็นเหรียญที่โชว์เท่านั้นนะครับไม่ได้เปิดราคานะครับ นี่เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับ ส่วนเหรียญที่2นี่ก็จะเป็น เนื้อทองระฆังผิวรุ้งลงยานะครับ เหรียญนี้ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับวิ้งวิ้งเลยนะครับ จมูกสวย ผิวสวยนะครับเลี่ยงกับผิวไว้อย่างดี นะครับ เป็นเนื้อทองระฆังผิวรุ้งลงยา นะครับ สวยงามครับเหรียญนี้ ส่วนเหรียญที่2นี่ก็จะเป็น เหรียญเนื้อทองแดงโบราณ ลงยาขอบ หลังชนวนนะครับ ก็เป็น ทองแดงผิวไฟ นะครับ ลงยาได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น งานหน้ากากนะครับเป็นแผ่นชนวน ซึ่งชนวนโลหะต่างๆเนี่ยนะครับ ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเหรียญนี้ก็ ถือว่าเข้มขลังเลยนะครับ เรียกกับผิวว่าอย่างดีกล่องเดิมนะครับ ส่วนอีกเหรียญก็จะเป็นเนื้อสำริด หน้ากากอัลปาก้าหลังชนวน นะครับ สวยงามเลยนะครับเนี่ยนะครับ เป็นงานหน้ากากนะครับเป็นหน้ากากอัลปาก้านะครับเนื้อสำริดนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็น เนื้อชนวนด้วยนะครับเป็นงานหน้ากาก ที่เอามาแปะนะครับซึ่งแผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นชนวนโลหะต่างๆนั่นเองนะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับที่คุณบอยจัดสร้าง กว่าจะได้เป็นเหรียญแบบนี้เนี่ยโอ้โหผมดูรีวิวการ ที่คุณบอยเนี่ยไป รีวิวเกี่ยวกับการแกะบล็อกพิมพ์เนี่ยโอ้โหแกะแล้วแกะอีกนะครับไม่สวยไม่เอานะครับงานไม่ดีไม่ผ่าน นะครับ แล้วก็พิธีพุทธาภิเษก ก็ทำได้อย่าง ยิ่งใหญ่นะครับ โดยปลุกเสกทั้งหมด3วาระดังนี้นะครับ พิธีพุทธาภิเษกวาระที่1นะครับวันที่25มีนาคมปี65นะครับปลุกเสกเดี่ยวบนศาลา100 ปีวัดห้วยด้วนนะครับ ส่วนพิธี พุทธาภิเษกวาระที่2วันที่31พฤษภาคมปี65นะครับ ก็ปลุกเสกเดี่ยวบนศาลา100 ปีวัดห้วยด้วนเช่นกันนะครับ ส่วนวาระที่3เนี่ยนะครับ ปลุกเสกวันที่1มิถุนายนปี65นะครับ ที่วัดหนองโพนะครับ วัดหลวงพ่อเดิมนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า3วาระใหญ่ นะครับเหรียญเจ้าสัวเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น12นักษัตร12ราศีนั่นเอง นะครับเรียกว่า เป็นเจ้าสัวกันได้ทุกราศีเลยนะครับแล้วก็คุณบอยท่าพระจันทร์เองก็ ใช้รุ่นนี้ติดตัวเป็นประจำเหมือนกันนะครับ เนื่องจากมั่นใจใน ชนวนมวลสารต่างๆนะครับแล้วก็วิธีปลุกเสกเจตนาการสร้างต่างๆเนี่ยนะครับรูปแบบของเหรียญก็สวยงามมากๆด้วยนะครับ ดังนั้นนี่ครับท่านใดที่มองหาอยู่ นะครับก็ลองทักสอบถามมาได้ นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็น แม่นางกวักพระปิดตา ไม้มะยมตายพรายนะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยจะสร้างในการทั้งหมด2รุ่นนะครับ แต่ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นรุ่น2นะครับออกปี61นะครับส่วนข้อมูลของรุ่น1นะครับก็จะมี การต่อโค้ดตัวพระนะครับที่ฝั่งของแม่นางกวักนะครับ แล้วก็ปลุกเสกคืนจันทรุปราคา โดยการสร้างเพียงแค่165องค์เท่านั้นนะครับถือว่าสร้างน้อยครับสำหรับรุ่นแรกนะครับ ออกให้บูชาที่ตู้วัดนะครับ ที่หน้ากุฏิหลังเก่าหลวงพ่อนะครับ ส่วนที่เห็นอันนี้ก็จะเป็นรุ่น2นะครับออกปี61นะครับ ก็จะต่อโค้ดตัวพระนะครับแต่จะไปต่อที่ฝั่งของพระปิดตา นะครับ ซึ่งก็เป็นวัตถุมงคลตู้วัดนะครับที่ออกให้บูชาเมื่อ ตอนปี61นะครับ จำนวนการสร้างของรุ่น2เนี่ย ก็จะเยอะกว่ารุ่นแรกแน่นอน นะครับดังนั้นรุ่นแรกจึงเป็นอะไรที่หายากนะครับ องค์นี้ก็ผมก็ใช้ ติดตัวอยู่นะครับ เรามาศึกษาพุทธคุณของไม้มะยมตายพรายกันนะครับ ซึ่งไม้มะยมตายพรายนะครับถือว่าเป็นของอาถรรพ์นะครับที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ ซึ่งมีพุทธคุณในด้านเมตตา เจรจาให้โชคลาภนะครับมีไว้ก็จะค้าขายดีมีแต่คนรักมีแต่คนนิยมชมชอบเรานะครับ มีดีในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์แม้พบหน้าประสบเนตรจะก่อเหตุแห่งความรักและเมตตา มีแต่ผู้คนมาเอ็นดูอย่างน่าประหลาดเลยนะครับ ต้นมะยมที่ตาย แบบยืนต้นเรียกว่าตายพรายนะครับบรรดาเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายเนี่ยจะนิยมเอามาทำเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ โดยเฉพาะในทางของเสน่ห์ยาแฝด นะครับบางท้องถิ่นก็มีความเชื่อว่าต้นมะยมเป็นต้นไม้ที่ ป้องกันภูตผีปีศาจนะครับสมัยก่อนก็นิยม เป็นอาวุธสำหรับขับไล่ความชั่วร้ายให้กลายเป็นดีนั่นเอง นะครับ คนโบราณก็จะปลูกต้นมะยมไว้หน้าบ้านนะครับ เพื่อ ความเป็นนิยมชมชอบ ของผู้พบเห็นแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ ไม้มะยมตายพายเนี่ยนะครับ ศิลปินดารานักแสดงต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานที่ต้องพบปะผู้คนเนี่ยนะครับนิยมใช้กันเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยมีแบ่งปัน1องค์นะครับ ใครที่สนใจนะครับองค์นี้เท่านั้นนะครับ ก็รีบทักสอบถามมาได้เลยนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นรูปอัดกระจก3เกจิ ที่นี้ก็จะเป็นนะครับ รูปอัดกระจก3เกจิอันโด่งดัง เป็นรูป3เกจิในตำนานนะครับ รุ่นสร้างหอฉันไตรมาสปี59นะครับ ปลุกเสก ไตรมาสปี59เต็มๆนะครับพร้อมกับเหรียญหอฉันแล้วก็มีดหอฉันอันโด่งดัง นะครับประสบการณ์ ผู้ที่แขวน รูปสามเกจินี้นะครับถูกฟ้าผ่าถึง2ครั้งแต่ไม่เป็นไรนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปสามเกจินะครับโดยจะมี ด้านบนนี่ก็จะเป็นหลวงปู่เทพสัตว์ทะเล ตรงกลางนี่ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วก็ล่างสุดก็จะเป็นหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนของเรานะครับ ด้านหลังเป็นยันหนุมานเชิญธง ซึ่งเป็นยันครูแล้วก็ยันประจำตัวของหลวงพ่อพัดนะครับ จำนวนการสร้างน้อยนะครับเพียงแค่250 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ประสบการณ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ที่เล่าขานกันมาเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็น เรื่องราวอันโด่งดังเลยนะครับ สภาพสวยเลี่ยมไว้อย่างดี นะครับกล่องเดิมด้วยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีของเก๊ออกมาแล้วนะครับ โดย เราจะมาเปรียบเทียบ ให้ดูของเก๊ของแท้นะครับ โดย ของแท้เนี่ย บริเวณตรงที่ แปะจีวรเนี่ยนะครับ จะไม่มียันติดอยู่นะครับ แต่ของเก๊เนี่ยเขาจะมี ยันติดอยู่นะครับเมื่อแปะจีวรทับลงไป นะครับก็ยังจะมองเห็นเป็นสีดำ นะครับให้รู้เลยว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับมียัน สีดำอยู่นะครับดังนั้นของแท้จะไม่มีนะครับ ส่องยังไงก็จะไม่เห็น นะครับความคมชัดก็ใกล้เคียงกันนะครับต้องดูให้ดีๆนะครับ เช่าหาก็ต้องให้ระวังนะครับกับคนที่ไว้ใจได้เท่านั้นนะครับ พิธีปลุกเสกปิดเนี่ยนะครับถือว่าปลุกเสกได้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ ก็จะมี9พระเกจิอาจารย์ร่วมนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน หลวงพ่อหวันวัดคลองคูนหลวงพ่อเร่งวัดดงแขวนหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วหลวงพ่อสุนทรวัดท่าพระเจริญพจน์หลวงพ่อเดชวัดสังฆมงคล หลวงพ่อสนมวัดท้ายน้ำ หลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยแล้วก็หลวงพ่อโฉมวัดเขาปัตตภีนะครับ นี่คือสุดยอดของ วัตถุมงคลอีกรายการที่ประสบการณ์สูงหายาก สร้างน้อยนั่นเองนะครับราคาเบาๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ต้องมีแบบนี้เลย ถึงจะเรียกว่าเด็ด อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกอาทิตย์เวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปไลฟ์สดผ่าน YouTube ช่องนี้เลยนะครับ พบกับวัตถุมงคลเยอะแยะมากมายในราคาแบ่งปัน แล้วก็ของแจกของแถมมากมายมีเกมให้เล่นด้วยอย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทางร้านของเรา ยังมีมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง ปีลึกๆหายากๆที่นิยม ให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันนะครับ รวมทั้งมีดวาระปกติวัดสร้างเองปีลึกๆรวมถึงปีใหม่ๆ ทางร้านของเราก็มีให้เช่าบูชาเช่นกันนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน